วิธีการตั้ง config ของ Ultrasonic Level Tank นะครับ อุปกรณ์ที่มีก็คือมี Ultrasonic แล้วก็ USB Converter Power Supply 24 โวลต์ แล้วก็โปรแกรม Synnex View 3 เวอร์ชัน3 นะครับ หรือจะเวอร์ชันอะไรก็ได้ที่โหลดมาใน Google นะครับ วิธีการต่อของตัว Ultrasonic กับระบบก็จะมีการต่อไฟเลี้ยงครับ น้ำตาลบวกน้ำเงินลบ 24 โวลต์ แล้วก็ตัวสีเหลืองเป็น A บวก สีเทาเป็น B ลบนะครับ เมื่อเราต่อทุกอย่างเสร็จแล้วเราก็เชื่อมต่อคอมพิวเตอร์ เปิดเข้ามาโปรแกรม Synnex View เข้ามาเซนเซอร์ Connect นะครับ แล้วเราก็จะมาไฟล์หาตัวเซนเซอร์ ค่า default ของโรงงานก็คือจะตั้งมาที่ 1 นะครับ อันนี้คือค่า 1 กด yes กด connect เรากด connect อันนี้คือทำงานแล้ว ส่วนการที่เราจะมาทำการปรับเปลี่ยน default มันเราทำไงต่อกดมาที่เซนเซอร์นะครับ เข้ามา communication และสามารถกำหนดตัว address นี้ได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมจะตั้งเป็นที่ number 8 ก็คือผมจะไปเปลี่ยนที่แท้ง8นะคือใส่ 8 เข้าไปแล้วก็กดโอเคได้เลยครับ โอเคร้อยกดพื้นที่ว่างหนึ่งครั้งแล้วเรามาไฟล์ดูอีกรอบหนึ่งนะครับนี่ครับเซนเซอร์เป็น number 8 แล้ว กด yes แล้วกด connect ครับเซนเซอร์เราเป็น number 8 แล้ว อันนี้คือ ultrasonic ครับใส่หน้าจอขยายมานี่ใช้ขึ้นเพดานนี่ก็เป็นอันเสร็จสิ้นครับในเรื่องของการตั้งค่า config